สวัสดีครับผมนายปัณณธร ทองรักษ์เลขที่ 11ครับ
สวัสดีครับผมนายภาคิน สิงหะชัยเลขที่ 5ครับ
สวัสดีครับผมนายเกื้อคุณ อ่าวสกุลเลขที่ 12ครับ
มากันในส่วนของโค้ด Arduino นะครับผม เริ่มแรกเลย ผมจะสั่งให้ flow pin หรือว่าเป็นเซนเซอร์ของเราที่เราใช้จะเป็นตัวเซนเซอร์นี่นะครับ อันนี้แค่คอมเมนต์ไว้เฉยๆ จะให้มันควบคุมผ่าน pin ที่ 2 และปั๊มควบคุมผ่าน pin ที่ 5 โดยนี่คือในส่วนของ IP config ของเรานะครับ จะมีการเก็บค่าเป็น flow pulse count ตั้งเป็น 0 float flow rate ตั้งเป็น 0 แล้วก็ on time ตั้งเป็น 0 เพื่อใช้ในการคำนวณหาแรงดันน้ำ มาในส่วนของการ setup ปั๊ม pin เราจะตั้งให้เป็น output แล้วก็เปิดมาก็คือจะ low ก่อนนะครับ ต่อมาก็คือ flow pin หรือว่าเซนเซอร์ที่รับค่าต้องรับค่าเป็น input แล้วก็ serial หลังจากนั้น serial จะมีการพิมพ์ว่า connect to Wi-Fi ก็คือบอร์ด ESP32 ทำการเชื่อมต่อแล้ว ต่อมาในส่วนของ void loop ก็คือ Wi-Fi จะเริ่มทำงานเชื่อมต่อ status แล้วก็จะเริ่มเข้าสู่การคำนวณค่า flow rate โดยการคำนวณของเรานะครับ ก็คือจะมีการเริ่มแรกจะเป็นค่า min ลบกับ on time ก็คือจะหาเวลาที่ผ่านไปเป็นมิลลิวินาที หลังจากนั้นเราจะเอาค่าที่ได้มาหารกับ 1,000 เพื่อเปลี่ยนให้เป็น 1 วินาที และจากการคำนวณเมื่อกี้จะเอามาคูณกับค่า flow pulse count ก็คือคูณกับค่า pulse ที่ได้ จะได้เป็นค่า pulse ต่อวินาที หลังจากนั้นสุดท้ายจะเอามาหารกับ calibration factor หรือว่าจะเอามาคำนวณเพื่อหาเป็นลิตรต่อวินาทีต่อ สุดท้ายนี้ก็คือจะเป็นโค้ดในส่วนของการส่งค่าที่เชื่อมต่อไปยังหน้าเว็บในข้อมูลของ Save Data ครับ โดยข้อมูลของเราจะทำการเก็บผ่านตัว PHP MyAdmin แบบ Real Time นะครับ นี่คือในส่วนของโค้ด Save Data ครับผม จะมีการเชื่อมต่อเป็น Sensor Data 1 ตามใน PHP แล้วก็มีการรับ value 3 ค่าก็คือ ID date แล้วก็ค่า flow ค่าปั๊มน้ำครับผม ตรงนี้ครับ structure นี่ สวัสดีครับพี่ วันนี้ทำอะไรครับ
อันนี้ผมทำอันนี้เป็นเกี่ยวกับหน้าเว็บครับ แล้วจะมีระบบควบคุมปั๊มน้ำที่สามารถเปิดปิดปั๊มน้ำทดลองของเราได้ ก็คืออยู่นี่เราจะเปิดปิดตรงนี้ได้ แล้วก็อันนี้คือจะแสดงค่าอัตราไหลปัจจุบันของน้ำถ้าเราเป่าเข้าไปปุ๊บ บอกมาแล้ว มันจะเป็น10 วินาทีครับ ต้อง delay มี 10 วิ แล้วมันจะมีกราฟขึ้นมา แล้วก็อัตราไหลมันจะเพิ่มนี่ขึ้นมาแล้วครับ เชี่ยโคตรโหด
ครับต่อมาในส่วนของการต่อวงจรนะครับ โดยในตัวของ water flow sensor เราจะต่อกับในพอร์ต G2 นะครับ และตัวของรีเลย์ที่ต่อกับตัวปั๊มน้ำจะต่อในตัวพอร์ตที่ 5 ครับ ครับอันนี้คือตัว prototype ของพวกเรานะครับ โดยอันนี้จะเป็นตัว water flow sensor นะครับถอดออกมาได้ตัวสีดำต่อกับตัวท่อ PVC นะครับ ในการจำลองสถานการณ์เวลาน้ำเข้ามาไหลภายในท่อ PVC